โอ้ปากชาไปแล้วตอนนี้ ปากชาแล้วรู้สึกว่าขากระซาหัวกระซาไปแล้วตอนนี้
หน้าแดงเลย
สบายดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เรากันอยู่ในช่วงรีวิวกินโชว์วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆเด้อทุกคนเพราะว่าเป็นหวัดทุกคนและสิ่งที่ Tookta จะมารีวิวในมื้อนี้นี่ว่าเป็นอย่างที่กำลังมาแฮงมันบ่
ไม่รู้อ่ะ
ตอบ
ไม่รู้ว่าแรงไม่แรงอ่ะ
แต่ว่ามันมีแบบเห็นเขาเจ้าเขียนรีวิวว่ามันอย่าง
มันเผ็ดมาก
เผ็ดโคตรๆทุกคน เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งกันเลยว่ามันแม่นอย่างตาดาทุกคนนี่ก็คือ KFC และส่วนทางในนี่ก็คือ
ไม่ห้ามเลยแหละ
อันนี้ก็คือไก่ป๊อปใจเด็ดเป็นซอสที่เผ็ดแบบดุดันทุกคนก่อนจะกินนี่ Tookta กับไอ้ไก่ได้อ่านรีวิวเนาะมีคนคนหนึ่งรีวิวเขาจะบอกว่าอันนี้นี่เผ็ดกว่าพวกมีเผ็ดเกาหลีอีกเผ็ดแบบขี้แตกขี้แตกเลยเดี๋ยวเขาจะมาซิมกันว่ามันจะเป็นคือเราว้าวแท้หรือบ่เดี๋ยว Tookta เอาตอนนี้ก่อนจ้ะ <laughs> ย่านอ่ะจุบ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 อันนี้เด้อทุกคนกินแล้วมีความรู้สึกว่ารสชาติมันนี่คือมีเผ็ดเกาหลีเลย
อีกแล้วเหรอ
อีหลีนะบ่ฮู้ว่าเป็นหวัดหรือบ่อ่ะลองซิมึงดูไอ้ไก่
ต้องชิมอยู่ใกล้ๆ
ก็คือมีเผ็ดเกาหลีอีหลี
โคชูอีกแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> โคชูอีกแล้วเหรอ
คือบ่
มันใกล้เคียงนะ แต่ไม่เหมือนมากแต่ใกล้เคียง
ตอนนี้ Tookta รู้สึกฮ้อนๆอยู่คอทุกคนตอนนี้รู้สึกฮ้อนๆอยู่คอแต่ยังเป็นเผ็ดที่แบบหับได้อยู่อ่ะยังชิวๆอยู่ตอนนี้มาเดี๋ยวเรามาลองกินอี
ต้องซ้ำต้องซ้ำ
กตอนหนึ่งเบิ่งทุกคนนี่ตอนใหญ่ๆใช่เลย
จะถามว่าอร่อยไหม อร่อยนะ
ครับ
เป็นไงชิ้นที่สองซ้ำเข้าไป <laughs>
ยังกินได้อยู่ทุกคนเอาเนี่ยมาลองตัวนี้เบิ่งตัวนี้นี่แบบถึกซอสเคลือบอย่างหนักเลยตัวนี้นี่เด้อ มีทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อร่อย
หายใจโล่งเลย
<laughs>
โอ้มันเริ่มเห็นแล้ว แสบลิ้นแสบคอเลยตอนนี้จากตอนแรก Tookta หายใจทั้งดังบ่ได้ Tookta ต้องหายใจทั้งปากตอนนี้แบบโล่งเลยตอนนี้ดังลงเลยแล้วมันก็
มันเผ็ดจริงเผ็ดจริงจัง
โอ้เผ็ดแสบลิ้น
ดูชัดๆครับผม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันหยุดกินบ่ได้มันแสบ
มันอร่อยนะมันเผ็ดจริงแต่ว่ามันหยุดกินไม่ได้จริงมันอร่อยอร่อยมากเดี๋ยวที่บอกไงสลับใจเด็ดคนเด็ดเด็ดตอนนั้นที่ต้องกินมัน <laughs> ถอดแว่นนี่คือเผ็ดจริง อีกสักชิ้นไหมอีกสักชิ้นไหม
ได้เอาตัวใดเอาตัวใดให้เลือกให้เลือก
ให้เลือกนะ โอ้ยเพื่อคนดูอ่ะ โอ้ย ลงไปแล้ว เออ ทนไม่ไหว
โอ้แพ้เผ็ด มันจะมีเป็นเผ็ดดุดันกับเผ็ดแบบ
เด็ก
เด็กๆเขาอาจจะลองสั่งแบบเผ็ดแบบเด็กๆมาเบิ่งเราจะได้รู้ว่ามันต่างกันจังไง เดี๋ยว ขนมโอ้ย นี่คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราทุกคนโอ้ปากชาไปแล้วตอนนี้ ปากชาแล้วรู้สึกว่าขากระซาหัวกระซาไปแล้วตอนนี้
หน้าแดงเลย
มันแกจะไหนอะ
แก้เผ็ดไปก่อนนะ
เว้ยนี่แซ่บ
อะไรที่มันช่วยชีวิตเรามันแซ่บหมดอะตุ๊กตา
รสชาติของมันเนี่ยทุกตารู้สึกว่าคือมีเผ็ดเกาหลีคูณ2นั่นแหละทุกคน
คูณ4เลยมั้งอันเนี้ย
มันเผ็ดอะแล้วมันแบบรสชาติมันยังคาอยู่ในปากคือตอนแรกหันมันแสบทั้งปากทั้งคอเลยแต่ว่าตุ๊กตากินอันนี้ช่วยชีวิตไว้ตอนนี้คอตุ๊กตาเป็นปกติแล้วแต่ว่าในปากนี่มันยังแบบมีความฮ้อนแบบรู้สึกคือปากถึกเบิร์นนะทุกคน
อารมณ์แผลเป็นจากการถูกเผา
คือตอนตุ๊กตากินพวกมีเผ็ดเกาหลีเนาะมันเผ็ดอยู่แต่ว่าตุ๊กตาไม่รู้สึกซาเลยแต่กินอันนี้นะซาแบบซาเลยทั้งขาทั้งหัวเลยซาไปหมดเลย
ชาหูอื้อ
แบบหูอื้อ ก็ต้องไปโดนนะทุกคนกับเผ็ดสมคำล่ำลืออีหลีทุกคน
ต้องใจเด็ดอ่ะ
ต้องใจเด็ดอีหลีสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเด้อทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย โอ้โห